สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลครับ แน่นอนว่ามีการประกาศรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นในนัดแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ารายชื่อเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่เรียงกันไปเลยครับ ตามภาพที่โอ๊คเอาขึ้นให้นะครับ คนแรกครับตำแหน่งหัวเสานะครับ กัปตันทีมนะครับ อัจฉราพรคงยศครับ กัปตันเพียวของเรานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยชัชชุอรโมกศรีครับ บุ๋มบิ๋มของเราอ่านี่โอ๊คมองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเราก็มีข่าวมาเป็นระยะระยะเลยครับ ว่าตัวบุ๋มบิ๋มเองเนี่ยจะมีสภาพร่างกายที่พร้อมหรือเปล่านะครับ กับสนามแรกแต่พอรายชื่อออกมาเฮ้ยสนามแรกไปด้วยนะครับ แล้วที่น่าดีใจมากๆเลยก็คือมีชื่อลงเล่นในนัดแรกเลยแหละครับ ก็แน่นอนครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแบบนี้เนี่ยในเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าน่าจะฟิตสมบูรณ์ครับโอ๊คว่าในมุมโอ๊คนะมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋มนะะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่โอ๊คเชื่อว่า บุ๋มบิ๋มมีโอกาสเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็อีกคนนึงครับเป็นหัวเสาดาวรุ่งครับน้องเฟิร์นครับวริศราศรีทาเลิศนะครับแน่นอนว่าน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็น wonderkid เลยเพื่อนๆเป็นอีกคนนึงที่โดดเด่นมากๆใน generation ใหม่นะครับอย่างที่เราทราบกันว่าตัวน้องเฟิร์นเองเนี่ยจังหวะวิธีการเล่นเนี่ยเป็นคนที่เล่นฉลาดมากๆนะครับคือตัวอาจจะไม่ได้สูงมากแต่จังหวะการตีเนี่ยรุนแรงแล้วก็การตี touch นะครับจังหวะการเล่นเนี่ยตีคมมากๆนะครับเป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจเลยสำหรับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับก็เป็นตามสไตล์โค้ชออสอยู่แล้วนะครับที่จะให้โอกาสดาวรุ่งในการลงเล่นนะครับน้องเฟิร์นเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีโอกาสได้เล่นเจอกับโปแลนด์หรือไม่นะครับอีกคนนึงครับเป็นทางด้านของออมสินสสิภาพรจันทวิสูตรนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยออมสินเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าจะช่วยทางด้านของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอันนี้น่าสนใจครับว่าออมสินจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าเกมรับออมสินเนี่ยช่วยทีมชาติไทยได้ดีอย่างแน่นอนนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าออมสินนะครับก็เขาเรียกว่าซ้อมแล้วก็ทำผลงานได้เอาชนะใจโค้ชออสครับในการที่มีรายชื่อในนัดแรกแบบนี้ครับโอ๊คเชื่อว่าออมสินจะลงมาเล่นแล้วก็ทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับอีกคนนึงครับอย่างที่พวกเราทราบกันครับยูฟ่าดลพรครับโอ้โหต้องบอกว่ารายนี้นี่ดุเดือดแน่นอนนะครับในจังหวะสไตล์วิธีการเล่น โอ้โหมีพลังงานเหลือล้นมากๆนะครับแล้วก็จุดเด่นของยูฟ่าเลยก็คือ passion ครับเพื่อนๆการมียูฟ่าอยู่ในทีมเนี่ย passion หนักๆแน่ๆนะครับพวกเรารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอกาสในการลงตัวจริงเนี่ยมีความเป็นไปได้นะโอกว่าอาจจะหัวเสาเนี่ยมีโอกาสเป็นเพียวบิ๋มยูฟ่านะครับสลับกันแล้วก็เอาออมสินเอาเฟิร์นเนี่ยลงมาในตามแต่จังหวะตามแต่สถานการณ์นะครับก็หัวเสามีห้าคนนะครับ ส่วนทางฝั่งบีหลังนะครับมีอยู่ด้วยกันสองคนครับแน่นอนครับคนแรกหนูบีมครับพิมพิชยาก๊กรัมนะครับเพื่อนๆได้แชมป์กับทางลีกเยอรมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อันเนี้ยจะต้องไปเดาใจโค้ชออสสักนิดนึงครับว่าบีหลังจะใช้ใครครับเพราะว่าโมเมทัชชาสุขสดเนี่ยผลงานก็ดีในลีกเกาหลีครับเพื่อนๆหรือเราอาจจะได้เห็น โมเมบีมลงพร้อมกันก็ได้นะครับอาจจะมีคนใดคนหนึงเนี่ยโยกไปเล่นหัวเสาก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับอย่างที่พวกเราทราบกันว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆในสไตล์วิธีการเล่นนะครับเราสามารถโยกปีหลังไปเป็นหัวเสาได้ skill การรับบอลเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผลงานดีมากๆในลีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้หายห่วงครับปีหลังหัวเสาว่าเราทดแทนกันได้หมดนะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเพียวก็มาเล่นบีหลังได้เหมือนกันนะโอ๊กว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะทดแทนกันได้เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับส่วนในเรื่องของ middle block ครับมีการใช้สามคนนะครับนั่นก็คือทัดดาวนึกแจ้งครับแนนของเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะลงสลับกับหัตถยาบำรุงสุขแต่ว่าน้องไก่ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับในการเล่นให้ทีมชาติไทยของเราโอ๊คเชื่อว่าสามคนนี้ ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับใครมาไม่มาอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปตามแท็กติกไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับในตำแหน่ง middle block นะครับก็ถือว่าอยู่ในลักษณะที่เราคาดเดากันได้ว่าจะออกประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของน้องโบกัญญารัตน์อาจจะต้องรอโอกาสในเกมอื่นๆนะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับในสนามนี้เนี่ยได้ได้ลงแน่ๆในมุมโอ๊กนะแต่ว่าอาจจะต้องรอกันสักนิดนึงนะครับส่วนทางฝั่งของริเบโร่ครับก็มีทางด้านของเปียนุชแป้นน้อยครับอ่าพี่แป้นของเรานะครับกับน้องแบมจิดาภาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสองคนนี้สลับกันลงเล่นอยู่แล้วนะก็ช่วยกันเล่นสบายๆตามสไตล์ลิเบโร่ของเราสองคนนี้นะครับก็เหนียวด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนมือเซตอันนี้น่าสนใจครับกับตันผู้พรพันธ์เกิดปราดนะครับกับทางด้านของลูกนิกณัฐธิชาใจแสนนะครับสองคนนี้ต้องบอกว่า ใครก็ได้เพื่อนๆนะครับซึ่งอันนี้คือนุกนิกเนี่ยเข้าแคมป์มาก่อนชมพู่นะครับแต่ชมพู่เองก็เล่นกับทีมชาติไทยมานานครับโอ๊กเชื่อว่าจริงๆแล้วใครก็ได้เดี๋ยวต้องเดาใจกันครับว่าโค้ชออสจะเลือกใครแต่มุมโอ๊กนะน่าจะช่วยกันเล่นนะครับแล้วฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะปวดหัวพอสมควรเหมือนกันนะครับกับทางด้านของพรพันธ์แล้วก็นุกนิกณัฐธิชาใจแสนนะครับที่ลงมาแน่นอนครับโอ๊กเชื่อว่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยทีเดียวเลยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายชื่อนะครับของทีมชาติไทยของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้พลิกโผหรือไม่ได้ เหนือการคาดเดาอะไรของเราครับแต่สิ่งที่โอ๊กมองว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยนั่นก็คือทางฝั่งของบุ๋มบิ๋มนะครับได้ลงเล่นอ่าเนี่ยโอ๊กว่ายอดเยี่ยมเลยนะโอ๊กว่า happy นะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเบาใจได้นะครับเพราะว่าเราก็อยากให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบุ๋มบิ๋มมาเนี่ยก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยดูน่ากลัวขึ้นเยอะเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าตัวบุ๋มบิ๋มเองเนี่ยมีอิทธิพลต่อเกมรุกเกมรับกับทีมชาติไทยจริงๆนะครับอ่ะก็ไล่เรียงกันอีกครั้งนะครับตำแหน่งหัวเสานะครับมีกัปตันเพียวอัชราพรคงยศนะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับแล้วก็ออมสินศศิภพรจันทวิสูตรนะครับแล้วก็ยูฟ่าดลพร นะครับแล้วก็มีทางด้านของบีหลังครับเป็นหนูบีมพิมพิชยากกรำแล้วก็ทางด้านของโมเมนชาสุขสดนะครับ เอ็ม บี ครับเป็นทดาวนึกแจ้งครับหัตถยาบำรุงสุขแล้วก็น้องไก่วิมลรัตน์นะครับแล้วก็ลิเบโร่ครับปิยนุชแป้นน้อยกับจิดาภานะครับแล้วก็มือเซตครับเป็นพรพันธ์เกิดปราดแล้วก็นุกนิกณัฐนิชาใจแสนครับแน่นอนครับการเจอโปแลนด์ในวันพรุ่งนี้นะครับย้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะแข่งขันกันเวลาบ่ายสองตามเวลาบ้านเรานะครับก็เป็นเกมการแข่งขันที่มีความสำคัญนะเพื่อนนะ มีความสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะโปแลนด์ได้เนี่ยเพื่อนๆโอ๊กว่ากระแสเนี่ยโอ้โหบึ้มบั้มแน่นอนครับมากันแบบตูมใหญ่แน่ๆนะครับแต่ถึงแม้ถ้าเราแพ้โปแลนด์จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะเพราะว่าเราก็เป็นรองเขาอยู่แล้วนะครับในในเรื่องอันดับโลกในเรื่องเขาเรียกว่าการเล่นรูปร่างอะไรเงี้ยเขาก็สูงใหญ่กว่าเราเราแพ้เขาเนี่ยโอ๊กว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าเราเล่นได้ดีเนี่ยสมมติแพ้สัก สามหนึ่ง สามสอง เนี่ย มันก็ยังโอเคอยู่ในมุมของโอ๊กนะครับมันก็พอได้อยู่นะครับรอร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับประเด็นหลักเลยก็คือขอให้เราทำผลงานได้ดีแต่โอ๊กว่าจุดเด่นเราเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ การมาของโค้ชออสเนี่ยก็ทำให้ฝั่งเขาก็ดูงงๆเหมือนกันนะในมุมของโอ๊กนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโค้ชออสเนี่ยก็ถือว่าเป็นโค้ชใหม่ใน generation นี้นะแน่นอนยุคเจ็ดเซียนเนี่ยโค้ชออสคุมมาอยู่แล้วแต่ว่าพอมาในยุคนี้เนี่ยโอ๊กว่าก็ถือว่าเป็นโค้ชใหม่ใน generation นี้โปแลนด์เขาก็ยังไม่เคยเจอการคุมทีมของโค้ชออสนะใน generation นี้แล้วก็ใน generation ของโปแลนด์นะครับคือมันก็ใหม่ด้วยกันนะอ่ะโอ๊กมองว่าทางฝั่งเขาเนี่ยก็อาจจะปวดหัวได้เหมือนกันกับการวางแผนของโค้ชออสเพราะว่าเขายัง scout เราไม่ได้เลยเพื่อนๆในเกมกับเกาหลีเนี่ยต่อให้เขาไปย้อนดู ทีมชาติไทยของเราตอนนั้นตัวก็ยังไม่เต็มอ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกนะครับก็ติดตามกันได้นะครับในวันพรุ่งนี้เวลา บ่ายสองนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ